วันนี้นะครับผมจะมาดูวิผมจะพามาดูนะครับ ให้รู้เท่าทันนะครับ วิธีการปลอม status พวกนี้ ว่ามันมีวิธีการปลอมยังไง นะครับ ซึ่งมันไม่ต้องใช้กราฟิก ไม่ต้องใช้อะไรมากมายเลยนะครับ ซึ่งมีเว็บ อยู่เว็บหนึ่งนะครับ ที่จะ สามารถที่จะ generate status ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเว็บที่ผมว่าก็คือเว็บนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมี วิธีการปลอมยังไงนะครับ ซึ่งเราจะได้รู้เท่าทันนะครับ ว่ามันมีวิธีการปลอม status ยังไงนะครับ หรือ บางทีผู้ที่มาปลอมเนี่ยอาจจะไม่คิดอะไรเพื่อที่จะไปเล่นความสนุกนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับ เพื่อที่จะได้รู้นะครับ อ่าพอเข้ามา ในเว็บนี้แล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวลองเข้ามาที่เมนูนี้นะครับ Facebook Generate อ่า โอเค แล้วลองดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ หน้าตาของ status ปลอมนะครับ ที่เราจะ สามารถที่จะทำขึ้นมา เห็นไหมครับ วิธีการปลอมเนี่ยมันง่ายมากๆเลย แล้ว ต่อไปนี้ถ้าเราเห็น status ที่มันแปลกๆอะไรเงี้ยก็จะเพิ่งเชื่อนะเราจะเพิ่งเชื่อ ตรงนี้เรา ต้องรู้เท่าทันตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันมีกลไกการทำงานยังไง อย่างอื่นเลยเดี๋ยวผมเริ่มจากการเพิ่มรูปภาพ ผมลองเลือกรูปมาสักหนึ่งรูปแล้วกัน เห็นไหมครับ ผมเลือกรูปภาพมันก็ขึ้นมาละ รูปภาพ ตรงนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนชื่อดู สมมุติ มี บุคคลที่ไม่ประสงค์ดีต่อท่านเนี่ยมานำชื่อของท่านมา มาแปลงใช่ไหมครับ สมมุติอ่ะผมตั้งว่า อืม อ่า The Pro นะครับ สมมุติชื่อชื่อ The Pro เนี่ยเป็นชื่อของท่านนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามีคนมาแปลงเนี่ย มันก็จะสามารถเห็นชื่อของเราละตรงนี้ คอยดู message นะครับ message สมมุติผมแปลงว่า อืม อ่า เห็นไหมครับ message ก็จะขึ้นมาละ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนข้อความของ status ใช่ไหมครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูนะครับ มันกำหนดไลค์ได้ด้วยนะครับ เห็นไหม สมมุติผมต้องการมีคนกดไลค์ของผมเนี่ยสัก สามร้อยคน เห็นไหมครับ สามร้อยคน อ่า เอาอย่างนี้ เดี๋ยวลองมาเทียบกับ Facebook จริงดูนะครับ อ่า ผมลองเข้ามาที่ Facebook จริง แล้ว ผมลองโพสต์อะไรสักโพสต์หนึ่งแล้วกัน โพสต์คำนี้เลยแล้วกันนะครับ รู้เท่าทัน รู้เท่าทันการปลอมสเตตัส ลองดูนะครับว่ามันจะเหมือนกันขนาดไหน ผมลองโพสต์ดู เห็นไหมครับ ลองดูนะครับ รู้เท่าทันการปลอมสเตตัส ตรงนี้ มันอาจจะยังเป็น เห็นไหมครับ ลองมีคนถูกใจ อืม อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวลองมา ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเขียนว่า อ่า เมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวลอง เวลาใช่ไหมครับ ตรงเวลาตรงนี้ มันเป็นมิวนิก ถ้าตรงนี้เขียนว่าเมื่อสักครู่เหรอ เห็นไหมครับ เหมือนเลย เหมือนละตรงนี้ โอ้โห มันค่อนข้างที่จะ ต่อไปนี้เราดูอะไรเราต้องละเอียดหน่อยนะครับ แล้วก็มีคำว่าถูกใจด้วยอ่ะ อันนี้มันเป็นไลค์ใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติผมเปลี่ยนเป็นว่าถูกใจอ่ะ เห็นป่ะครับ คอมเมนต์ใช่ไหมครับ จากคอมเมนต์ผมเปลี่ยนเป็น ความคิดเห็น ใช่ไหมครับ ความคิดเห็นนะ มันก็เหมือนเลยอะ <laughs> นะครับ แล้วตรงนี้ก็สามารถเลือกได้อีกว่าจะโพสต์แบบ Public สาธารณะหรือว่า เห็นไหมครับ เห็นปะ เห็นไหมครับ เท่านี้ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมด มันมีตรงนี้ด้วยนะครับ add comment สามารถที่จะเพิ่มคอมเมนต์ลงไปได้อีกนะครับ ถ้าสมมุติผมเพิ่มรูปภาพ เดี๋ยวลองหารูปภาพอะไรมาสักรูปหนึ่งแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะครับ ผมเอา ลองเอารูปนี้แล้วกัน ผมถึงได้บอกว่า <laughs> วันนี้เราต้องมารู้เท่าทันเลยนะครับ รู้เท่าทันภัยตรงนี้ หรือถ้ามองอีกด้านหนึ่ง ถ้ามองอีกด้านบวก ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ ลองอัปโหลดรูปภาพดูหน่อยดิ แล้วลองใส่ชื่อนะครับ อืม ลองใส่คอมเมนต์ แล้วอันนี้ก็คือ ไลค์ตรงนี้ก็คือยอดไลค์ที่เราคอมเมนต์ไปนะครับ ใส่ไปสามสิบ อ่าลองดู add comment เห็นไหมครับ ชื่อที่เราเพิ่ม สถานะที่เราเพิ่ม ตรงนี้อาจจะยังมันอาจจะยังไม่เหมือนใช่ไหมครับ แต่ เราลองมาดูของจริงกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า เขียนว่าเมื่อสักครู่ มันก็เปลี่ยนได้อีกอะครับ เห็นไหมครับ คำว่าเมื่อสักครู่ก็ขึ้นมาแล้ว แถมมีให้ถูกใจอย่างนี้ด้วย ลองดูสิครับ มันเหมือนนะครับ มันเหมือนเลย เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่สังเกตเนี่ย อาจจะ เหมือนแบบถ้ามองแบบ มองผ่านๆอย่างเงี้ย อืม มันอาจจะ ผิดพลาดได้นะครับ ข้อมูลตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะ สังเกตให้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาลองเพิ่มอีกสัก รูปหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าสังคมทุกวันนี้มันค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง แล้วเวลาเราเห็นคอมเมนต์อะไรพวกนี้ บางทีเราเชื่อได้ไวมาก วันนี้ผมก็มาลองดูนะครับ ว่านี่คืออาจอาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุที่ <coughs> มี status อะไรมากมาย อ่า ผมลองเพิ่มมาอีกสักหนึ่งคนนะครับ ชื่ออะไรดี อืม อ่า ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ มันแก้ไขได้แม้กระทั่ง ทุก ทุกอย่างนะครับ มันอาจจะ ค่อนข้างที่จะเนียนเลย และที่สำคัญนะครับ มัน มันสามารถที่จะ พิมพ์ออกมาได้เลย เป็นไฟล์ JPEG เป็นไฟล์รูปภาพ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ะ ผมคลิกดาวน์โหลด เสร็จแล้วเห็นไหมครับ มันออกมาเป็นรูปภาพให้เราละ หลังจากนั้นเนี่ยเราลองกดขวา แล้วกดบันทึกเป็นรูปภาพ เซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปก่อนนะ เดี๋ยวเราลองไปดู เห็นไหมครับ ที่ผมเซฟมาได้ตัวนี้ เอาลองมาดู เห็นไหมครับ เราได้ status แล้วก็ได้ คอมเมนต์จากคนที่เข้ามาคอมเมนต์ละ โอ้โห เห็นไหมครับ มัน ผมไม่รู้จะพูดยังไง บอกว่ามัน มันเหมือนนะฮะ มันค่อนข้างที่จะเหมือนเลยทีเดียว นี่ก็คือ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับ สังคมนะครับสังคมโซเชียลที่อาจจะมีการปลอมแปลงเพื่อ ทางด้านทางถ้ามองทางด้านบวกมันก็บวกนะครับถ้ามองทางด้านลบ ถ้าเอาไปใช้ทางด้านลบมันก็ อาจจะทำให้เราเนี่ย เห็นอะไรแบบ status แบบแปลกๆเนี่ยต่อไปนี้เราต้องรู้นะครับรู้เท่าทันพวกนี้ไว้ก่อนนะครับก็ยังดี โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ได้มา เผยนะครับมาเผยเทคนิคหรือมาพามาดูนะครับพามาดูว่า มันมีวิธีการยังไงไอ้พวกนี้ ที่มีพวก status ปลอมต่างๆพวกอะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อนะครับว่านักพัฒนาที่เขาพัฒนาขึ้นมาตรงนี้เขาเพื่อที่จะ เอาไว้เป็นสีสันในสังคมโซเชียลเฉยๆนะครับแต่คนที่นำไปใช้เนี่ยนำไปใช้ในทางที่ผิดๆนะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับเรื่องนี้เราก็ ลองดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำแล้วก็มา ให้ทุกๆท่านนะครับได้ทราบไว้ณตรงนี้นะครับยังไง เดี๋ยวไว้พบกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ